คอมเมนต์แฟนนางงามทั่วโลก หลังคุณณวัฒน์ปล่อยโฮกลางวงสัมภาษณ์ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับจะเป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับที่ได้มาคอมเมนต์ในเพจ Missology นะครับของสื่อต่างชาตินะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านคอมเมนต์ให้ฟังกันนะครับสำหรับดราม่าครั้งนี้นะครับก็ณวัฒน์นะครับสุดกลั้นร้องไห้กลางวงสื่อนะครับก็ได้ระบายความอัดอั้นนะครับณวัฒน์ร้องไห้ต่อหน้าสื่อบอกเหนื่อยแล้วก็เจ็บปวดเหมือนถูกแทงข้างหลังตลอดเวลา ถูกหลอกให้ขอโทษฝ่ายเจ้าของร่วม Miss Universe ขอให้เขาขอโทษนะครับแต่พอทำแล้วเนี่ยกลับไม่ทำตามที่ตกลงกันไว้หรือว่าจะเป็นถูกลดบทบาทเจ้าภาพนะครับราอูโรชาคันตูเจ้าของร่วมชาวเม็กซิโกสั่งลดบทบาทเขาในการจัดงานนี่ครับ หรือว่าจะเป็นมีปัญหาภายในกับฝั่ง Miss Universe นะครับหลายอย่างไม่ตรงกันทั้งการสื่อสารและการจัดกิจกรรมนะครับแล้วก็มีดราม่าโพสต์โจมตีฝั่งเม็กซิโกเนี่ยโพสต์ตำหนิการจัดกิจกรรมของไทยนะครับ ทำให้ดูเหมือนไม่ให้เกียรติแล้วก็หุ้น MGI ตกนะครับหลังโพสต์ดราม่าปรากฏฝ่ายตรงข้ามยังแคปภาพหุ้นเขา ไปลงสตอรี่เหมือนประชดนะครับ รวมไปถึงนะครับยังมีประเด็นคาสิโนออนไลน์นะครับมีชื่อสปอนเซอร์พนันออนไลน์โผล่ทั้งที่ผิดกฎหมายไทยทำให้ตำรวจเข้าตรวจสอบรวมไปถึงนางงามบางประเทศเนี่ยไม่ร่วมกิจกรรมโดยเฉพาะฝั่งละตินกว่า 18 ประเทศ ไม่เข้าร่วมเพราะว่าเกิดความเข้าใจผิด แล้วก็ณวัฒน์เนี่ยเผยลงทุนกว่า100ล้านและจ่ายเงินสด2ล้านเหรียญ บอกว่าถูกกดดันมากนะครับและสุดท้ายนะครับยืนยันไม่กระทบวีน่าตัวแทนชาวไทยย้ำนะครับว่าดราม่านี้ไม่เกี่ยวกับตัวแทนสาวไทยบนเวที ซึ่งต้องบอกว่านะครับมีคอมเมนต์มากมายเลยนะครับอย่างเช่นท่านนี้ได้มาแสดงความเห็นว่าการแสดงอะไรเนี่ยไม่มีน้ำตาสักหยดโอ้ my god ณวัฒน์ คุณไปแข่งออสการ์ได้เลย หรือว่าท่านต่อมากล่าวว่าพวกเขามาจากประเทศไทยนะไม่ได้แสดงหรอกเม็กซิโกต่างหากที่เป็นราชินีแห่งดราม่าไม่ใช่เขาจบนะ หรือว่าท่านต่อมากล่าวว่าคนพวกนี้ตลก แม้แต่ในชีวิตจริงฉันนึกว่าตลกเฉพาะในหนัง คอมเมนต์ต่อไปนี่มันมิสยูนิเวิร์สหรือว่าซีรีส์ดราม่ากันแน่ คอมเมนต์ต่อไปมองไม่เห็นน้ำตาสักหยดเลยนะหรือว่าท่านต่อมากล่าวว่า นี่ร้องจริงหรอ หรือว่า AI หรือว่าเบื้องหลังหนังเรื่องหนึ่งกันแน่ฉันถามแทนเจ้าภาพคอมเมนต์ต่อไปราชินีแห่งดราม่าก็ย่อมแสดงเก่งสิ คอมเมนต์ต่อไปพระเจ้าคนคนนี้คือเรื่องตลกล้วนๆ คอมเมนต์ต่อไปรายการทำอาหารเริ่มแล้วครับ คอมเมนต์ต่อไปไม่มีทางนี่มัน AI ชัดๆหรือว่าจะเป็นณวัฒน์ตัวจริง คอมเมนต์ต่อไปณวัฒน์ตลกมากราชาแห่งดราม่าพอได้แล้วหยุดร้องได้แล้ว คอมเมนต์ต่อไปเอาหน่อยเถอะผู้หญิงเข้มแข็งไม่ร้องไห้หรอก คอมเมนต์ต่อไปทำไมต้องมาทำแบบนี้หลังฮาโลวีนด้วยเนี่ยมันน่าจะเป็น costume สุดเจ๋งได้เลยนะ คอมเมนต์ต่อไปแล้วฉันที่มองไม่เห็นน้ำตาเลย คอมเมนต์ต่อไป baby อย่าร้องไห้น้ำตาแห่งออสการ์ คอมเมนต์ต่อไป ฉันนึกว่าประเทศฉันแคมารูนดราม่ากว่านี้ซะอีกฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อไป เธอก็เหมือนกันอย่ามาทำให้ประเทศตัวเองเสียชื่อที่นี่นะ ก็คนนี้มาตอบคอมเมนต์ก่อนหน้านะครับคอมเมนต์ต่อไปเลยครับ ว้าวพี่ชายทำให้น้ำตาล่องหนได้ทำให้ฉันขวดหนึ่งสิ คอมเมนต์ต่อไปผู้ชายคนนี้ตลกมากร้องเหมือนฉันตอนก่อนเป็นเมนเลย คอมเมนต์ต่อไปราชินีไม่ร้องไห้และนี่คือร้องไห้แบบไม่มีน้ำตา คอมเมนต์ต่อไปคุณชนะรางวัลออสการ์สำหรับการร้องโดยไม่มีน้ำตา หรือว่าท่านนี้กล่าวว่านักแสดงชั้นครูเลยนี่มันโชว์ชัดๆคอมเมนต์ต่อไปเราควรส่งผู้ชายคนนี้ไปดาวอังคารเขาเก่งด้านการแสดงมากหรือว่าท่านต่อมากล่าวว่าประเทศไทยต้องบอกว่านี่คือ AI แน่ๆคอมเมนต์ต่อไปอายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วยังร้องอีกหรอ หรือว่าท่านต่อมาครับแสดงความเห็นว่าจากรายการทำอาหารของคุณณวัฒน์ตอนนี้กลายเป็นรายการร้องไห้ รายการดราม่า คอมเมนต์ต่อไปเป็นอะไรไปเพื่อนโอเคไหมมีแต่เรื่องไร้สาระกับดราม่าเต็มไปหมดใช่ไหม คอมเมนต์ต่อไปฉันคิดว่าเขาต้องการออกซิเจนเมื่อปีที่แล้วเขาปล่อยแต่คาร์บอนไดออกไซด์ตอนนี้เขากลับมาอีกแล้วงั้นฉันอยากบอกคุณณวัฒน์ว่าคุณต้องสร้างออกซิเจนด้วยตัวเองแล้วล่ะ คอมเมนต์ต่อไปอย่าเริ่มกองไฟถ้ารับความร้อนไม่ได้ คอมเมนต์ต่อไป ตอนนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมรู้สึกแบบเดียวกับที่เธอทำไว้กับกัมพูชาเมื่อปีที่แล้วแหมนะครับก็มีคอมเมนต์ชาวกัมพูชา มาแซมด้วยนะคอมเมนต์ต่อไป ฉันต้องเตรียมป๊อปคอร์นไว้ดูแล้วล่ะ คอมเมนต์ต่อไป ฉันว่าผู้ชายคนนี้คงขาดความรักตั้งแต่เด็กเขาแค่ต้องการความสนใจและใครสักคนรับฟัง คอมเมนต์ต่อไปฉันรู้ว่านั่นคือน้ำตาจระเข้ คอมเมนต์ต่อไป แย่กว่าละครญี่ปุ่นอีกครับ คอมเมนต์ต่อไปราชินีแห่งดราม่าคือคุณณวัฒน์ คอมเมนต์ต่อไปครับ แม่ณวัฒน์อย่าร้องเลยคุณน่ะเข้มแข็ง หรือว่าท่านต่อมากล่าวว่าไม่คิดว่าคนไทยจะร้องกันแบบนี้ คอมเมนต์ต่อไปนี่ฉันดูหนังเกาหลีหรือว่าหนังไทยกันเนี่ยหรือว่าจะเป็นท่านนี้ครับมาแสดงความเห็นว่า หวังว่าเขาจะเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ว่าหน้าที่เจ้าภาพต้องรับผิดชอบยังไง คอมเมนต์ต่อไปร้องไห้แบบปลอมๆคนไทยเก่งเรื่องการละครจริงๆคือต้องบอกก่อนนะครับว่าในคอมเมนต์เนี่ยมีคอมเมนต์ชาวกัมพูชาเนี่ยบางส่วนแล้วก็คอมเมนต์เมียนมามาคอมเมนต์แทรกๆบางคอมเมนต์นะครับ ส่วนในด้านคอมเมนต์คนไทยเนี่ยนะครับก็มาแสดงความเห็นเช่นกันนะครับเราลองมาฟังกันดูสักนิดนะครับอย่างเช่นนะครับท่านนี้มากล่าวว่า คุณควรปรับเปลี่ยนทัศนคติใหม่ควรให้เกียรติผู้อื่นอย่าอีโก้เยอะจนลืมว่าตัวเองเป็นใครปรับเปลี่ยนมุมมองในมุมบวกบ้างนะแก้ไขปรับปรุงตัวเองอย่ามัวแต่โทษคนอื่นแค่นี้มีความสุขมีคนเคารพแล้วค่ะ หรือว่าจะเป็นคนนี้บอกว่ากรรมเกิดจากการกระทำให้ทุกข์แก่ท่านทุกนั้นถึงตัวคำนี้ไม่เกินจริง หรือว่าจะเป็นคนนี้บอกว่าร้องยังไงให้เพื่อนสมน้ำหน้าไม่ต้องร้องแบบณวัฒน์นี่แหละ คอมเมนต์ต่อไป ฉันชอบคุณมากเลยนะเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ไม่แล้วละ หรือว่าแฟนนางงามท่านนี้ครับมากล่าวว่าขอให้ใจเย็นมากกว่านี้นะไม่อยากเสียภาพลักษณ์ประเทศไทยไปมากกว่านี้แล้วชาวต่างชาติด่าทุกโพสต์สงสารประเทศไทยค่ะให้เกียรตินางงามให้มากขึ้นด้วยอะไรจะเกิดขึ้นก็ควรแก้ไขแบบมีสติไม่ใช่ใช้อารมณ์ คอมเมนต์ต่อไป ในห้องประชุมบอสใช้คำพูดไม่ดีเหมือนออกคำสั่ง หรือว่าท่านนี้บอกว่าดูทรงละบอสคงต้องปล่อยไปสำหรับคนที่ไม่ต้องการเข้าร่วมทำกิจกรรม เอาเฉพาะคนที่อยากทำกิจกรรมพอใครไม่อยากทำก็ปล่อยไปเลยบอสไปเน้นเวที final เอาให้ทั่วโลกตะลึงไปเลยเพราะปกติคนดูนางงามเขาจะดูตอนเฉพาะ final เท่านั้น หรือว่าคนนี้มากล่าวว่าปกติปีที่ผ่านๆมาละตินเขาก็แยกหรอคะ หรือเพิ่งมาปีนี้ หรือว่าท่านนี้กล่าวว่านี่แกหาเงินช่วยองค์กรอยู่นะสปอนที่หามาเขาก็อยากได้งานป่ะแล้วแมวตัวไหนมาขอให้ไทยจัดล่ะตัวเองจัดอย่างกับเขมรสาขา2แล้วพอให้แกมาจัดไม่ support อะไรเลยเงินในการจัดงานจ่ายสักบาทยังถ้าไม่โอเคไม่จัดเองแต่แรกเวทีมันพังก่อนจะมาถึงบอสแล้วป่ะไม่ใช่มาพังตอนนี้ หรือว่าท่านต่อมาครับมากล่าวว่าไม่ต้องให้ทำกิจกรรมเยอะ ให้เดินไปเดินมาในโรงแรมให้หายเบื่อไปเลยหรือว่าแฟนชาวไทยท่านนี้ครับมากล่าวว่าส่งกำลังใจให้บอสอยากให้บอสใจเย็นและมีทีมงานช่วย ครั้งนี้เชื่อว่าบอสก็ไม่ได้รู้สึกดีและคงแย่เหมือนกันเหตุการณ์วันนี้ไม่ดีจริงๆคอมเมนต์ต่อไปบอสทำปีนี้ปีสุดท้าย อย่าไปยุ่งกับมันเลยไอของเน่าๆแบบนี้ แล้วกลับมาทำ MGI ของบอสดีกว่าดูทรงแล้วไอ้พวกนี้มันเจ้าเล่ห์สรุปคอมเมนต์นะครับก็มีคอมเมนต์ให้กำลังใจมากมายนะครับสำหรับแฟนชาวไทยแต่ส่วนมากเนี่ยผมอ่านคอมเมนต์แฟนต่างชาติเนี่ยไม่ค่อยมีเมนต์ให้กำลังใจนะครับ บางคนเนี่ยก็คอมเมนต์วิจารณ์องค์กรที่ปล่อยให้สถานการณ์ลุกลามจนถึงตอนนี้นะครับเช่น ทำไมถึงปล่อยให้เรื่องมันใหญ่ขนาดนี้ดูแล้วเหมือนคนไทยถูกละเลยนะครับ บางเสียงนี้ตั้งคำถามว่าบทบาทของเจ้าภาพเราเนี่ยถูกลดลงหรือว่าถูกควบคุมมากขึ้นจริงหรือไม่แล้วก็เหตุการณ์นี้เนี่ยกระทบภาพลักษณ์ประเทศไทยหรือไม่นะครับ ในทางกลับกันเนี่ยก็มีผู้ที่สนับสนุนอย่าเพิ่งตัดสินนะครับให้โอกาสแก้ไขและเห็นว่าณวัฒน์ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อาจโดนแรงกดดันนะครับ ก็สำหรับคอมเมนต์จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่มาของเพจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ท่านผู้ชมเนี่ย กดเข้าไปดูกันได้นะครับก็สามารถไปร่วมแสดงความเห็นได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ